ม่วนกรุบมาแล้วเด้อใครเผลอมีได้เสียวเอาทุกข่าวมารวมที่เดียวมุนอุ้ยปุ้ย
ลงไปเลย
เอ้มันคุ้งแล้วอันนี้ปีนี้
คุ้มแค่และเรา
คุ้งหกสิบส่วนได้มัน แต่ว่าพังเมืองมอนถ่ายได้อัตโนมัติ
ป้าโต กินหำแบ้เด้อมื้อนี้
มาแสนเท่าไหร่
<laughs> หำแบ้แซ่บนะพ่อเสีย
อืม
พอถ่ายกับพอถ่ายกับปีนี้
มันยิ่งกินบ่ได้มันกวน
มันกวน <laughs> หำแบ้มันยิ่งกินบ่ได้พุ่น กินบ่ได้ก็ทากินตับมัน
ถ่ายกับปีนี้
มันกวนไอ้นี่ก็
โถบ่
โอ้บ่มีคู่เลขบ่ที่เจ้านะ
บ่มีเลย
เออ
อันนี้ได้สิบ่ใหม่นะ
ใหม่นะ
กำลังเผากำลังเผา
ผู้ได้กินนะแบบนี้
ว่าแช่นั่งกินเลย ไม่จะกินบ่ได้หมดเลยจบข่าวเลย โอ้สิได้แฮง
นี่ อันนี้ใหม่
นี่
ตัวหาแสนนี่ก็พอกินอยู่ได้เนาะ
ล้างมั้ย น้องไปกระเพากินวะเนาะ
ฮะ
กระเพากิน
กระเพงใช่อีบะ
นี่น้องทาง
มีนะ
ใช่บริหารเลยนะใช่ใช่ไม่พากัน
เอามาส่งมาเผื่อได้จบ
อืม
ตัวมันติ้นก็ได้หรือว่ากระเพา เอาไหมไหม
เอามือจับเอาบัว บัวตัก
เลือดเลือดถือ
เสร็จเอา
ก็เจ็บที่อยากก็
เออก็เจลได้นะที่ยังไม่ได้ใส่ดอก
ก็เจละละ
มันยังอันนี้นะ ยังมันไล่คนขั้วเบ้นี่
บ่ได้ไล่
เจียวถ้า
ถ่ายให้ เอฟ ซี ข่อยเบิ่ง
เจียวเจียวพริกดิบนั่นแหละนี่อยู่
นี่เด้อ
บ่ได้มันบ่แซ่บได้
เจียวอันนั้นมัน
เผ็ดผงไหนหมอนี่
ค่ะที่กระเพียบเป็นอะไร
อันนั้นแล้วนี่สิใส่พี่อะไรนี่จักแล้ว
ไว้ต้มบ่
มันสิต้มเลยสิไล่อยู่เลยนี่
เออไล่โลดสิโก้ยเราคันตัวนี้มา
ไปใช่เลย
กินจุกินจุแบ่
เดี๋ยวนี่ก็จับหนัง
กำลังอยู่ในขั้นตอนการครัว
พอระบงเลยเนาะ
กินสุดแซ่บ
เฮ็ดยังของพระเจ้าเฮ็ดยัง
มีเหล้าขาวพร้อมแก้ว
ไหน
พอดระวงบ่
ไหน
นี่เลือด
เขาได้
สด
อายบ่มีแม่อายมีแต่พ่อ
เพลงจะเพิ่นกันติเฮ้ยเพลงนะฮะนะ
อายมีแต่แม่อายบ่มีพ่อ
ก็จะจัดงานอย่างโนนะฮะ
คนละหลายได้มา
เออสิแม่นมีงานเองวะ สิเห็นมันกับคะแนนอันนั้นแล้วก็ไปให้ดูกัน
ก็สปีมันเนาะเรื่องเฮ็ด
จักแล้ว
บ่ถามกันบ่ทันได้เมียนเมียนแล้วเอ้ยรู้เขาก็เอาไป
แซ่บแซ่บ
อืมหำ
น้องนั่งอู้มันนั่น
แซ่บแซ่บแจวนะ แซ่บแซ่บแจวนะ
แล้วสิกินกับหำเนี่ยแหละเสร็จ
เออห้ำกับมันคอยผัดหมักได้
อืมอืมอืม อืมสิได้ออก สิได้ออกทีนี้เลย
อะไรแต่ว่า
เอา
ต้องหาถ้วยก่อนเลย
สวยไหม
เขาอุ้มเอาเอาบีไปเมียนไหนก็เจ้าไหนเขาอุ้ม
โอ้ยถั่วถั่วอยู่
มาพาพานะ พานะก็ได้ พาน้ำ
เอาขี้มือก็บไดลงดอก
เอาใส่ละเจ้าน่ะ
ใส่ได้ไหม
ใส่ใส่มักน้ำเร็ว
ใส่มะนาวแล้วเมียใส่
ใส่มะนาวเลยนะนี่นะ
เออนี่
เออ
โอ
ตรงลงหันเลย
้
ตรงลงนี่เออมันอะไร
เทียนนางอุ้มมาบไดบายดอกคอยเจ
<laughs>
บไดบายนะ
กินจุหำแบะ ตับแบะ หนัง
แม่นแล้วแต่ขามันแก่มันมันก็บ่ปานใดดอกนางอู คนอยากเบิดลิ้นเด้
กินกินเผาเสียน ฮะ
ใช้ของคุยมันหัก
คอยไปได้เอาประวัติมา
คุยเหรอไปพูดเลยนะ
พระเจ้าเหรอเอาประวัติมากวดใส่กันประวัติอยู่เฮือนผูก
มันบ่ชุกเลย
อ้าวมันเป็นศพ ไม่ได้เอามามันอยู่ในศพอะนะเบิร์ด อืม
คุยบ่สุก
อันนี้แม่นะ แม่อยู่ในหลุด
ปัญหาอย่างนั้น ยังมันตัว
กินแฮมมึงก่อน
ขณะนั้นเตะเลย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  ผมเหี่ยวนั่น
อ่ะมันคิวบ่ ไปใส่เนาะนะ
มาบัดทราบเลยพี่ไล่ลงเลยบอกคนเดียว หาให้นี่
อย่างนี้นะเตะ
อืม
กินเนาะเนาะ
ยังนะมัน
เอาบ่วงมาให้แกเจ้าหน่อยเด้อไทย
ได้บวม
สิผักใส่ว่า
เข้มบ่ เข้มบ่
มุ้ยกับบอลใส่
เฮ็ดได้เนาะ แมวมันเห็ดขับเลย
นี่นี่แงนขึ้นมาขอเชิญ
บ่เผ็ดโพดว่า
ไปไปไปประมาณนั้นแหละ
ป้ากินจุให้ด้วยค่ะ
แล้วเราจึงถามกันละเขียนขอเสนอ
แซ่บบ่
เอาเมื่อหมดบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไปแน่แก้กินนี่กับประเมินกันแล้ว
แดงจึงคืงนี่แดงจึงคืง
ไม่มีเห็นแล้วนะผู้เล่านะซ้อนเนี่ยนะ
สดด้วยจากบาท
ยากปานกลาง
อร่อยมาก
เข้มเนาะ
เค็ม
คุณใส่น้ำปลาเลยชิดเลยชิดชิดเลยชิดเลย
มันนี่มันมีสองวิชาภาษาลาวกับว่า
บ่แต่งแล้วแทบแล้วแล้วก็
ไปเฮ็ดความอีก
แบะตกใส่ ปรุงใหม่ว่า
ผู้กินตับมันพูดได้ปะ
กินแต่หนังมันกันหลับตับก็บ่กิน
วันนี้เราก็เป็นสิมาก
น้อยหนังอันนี้
อย่างน้อย
น้อยน้อยน้อย
สดสดยายสด
เขาก็สิว่าแล้วผู้หญิงบ้านนี้แต่ผู้ลาวจะกินเดียว
อืมแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บเด้อ
เดี๋ยวพวก
หยกโป้โอ้ยแซ่บนี่บ่เห็นบ่น่ะกินจุนี่แซ่บเนาะพี่น้อง ผู้นี้นะ ไล่ขี่มา สดอีกบาทหนึ่งยาย
ที่น้ำเย็นเหมือนกัน
บ่มีน้ำเย็นเลยค่ะมีแต่น้ำธรรมดา
มีมีมีก็จะเอาลงนะกำลังเย็น
อืม
กินหำมันหำมันเออหำแบ้
เอา กินหำอ่ะ ระวังเด้อกินหำแบะก็อย่าหวาน โคลนผัวเมื่อคืน <laughs> เค็มนะ
แซ่บแซ่บ
บ่ได้เค็มบ่
เลยแล้ว เลือกไปเสีย
บ่บ่ผิดปานนั้น
โอ้เผ็ดเจ็บท้องเจ้าเอ้ย
ผิดบ่เจ้าที่
บ่แล้วบ่กินแล้วก่อยเด้อ
จะกินหยังมันซะ
มันสุกมันซิกไปซะแล้ว
คัน คันเพชรแล้วเจ็บท้องแล้วเปล่า
ถามอาซิม